แต่เวทนาเหมือนกันก็คือโทมนัสนะอันนั้นว่าอีกทีนะแต่ทุกข์ทั้งสองดวงนี้จะต้องมีโทสะอิสสามัจฉริยะและกุกุจจะ นี่นะ ดูนะคะ ดวงจิตสองดวงนี้นะชื่อว่าโทสะมูลจิตสองนะคะเพราะมีโทสะ เข้ามาอยู่ในจิตจิตจึงแยกออกเป็นอสังกับสสัง ก่อนหน้านั้นมีโมจตุกะเข้ามาแล้ว นะ หลังจากนั้นก็มีโทจะอีกสี่ โลภะไม่มา ในขณะที่โกรธอยู่ไม่อยากได้ ในขณะที่อยากได้ก็ไม่โกรธ นะหรือว่าคุณเป็นอย่างนั้น <laughs> และต่อมา ถีทุกะ มาไหมอย่างนี้นะถีทุกะนี่ความง่วงใช่ไหมคะ ถีทุกะจะเข้ามาอยู่ ในดวงที่สอง โทสะดวงที่สองมีถีทุกะ ในขณะที่ ไม่พอใจ แล้วร้องไห้ ร้องไห้เนี่ยเสียใจมากเลย ร้องไห้มากๆเข้าง่วงนอนนะคะ มันง่วงค่ะมันเพลีย <laughs> มันหมดแรง มันเพลีย แล้วเวลา ง่วงนอนโดยการที่อดนอนตอนกลางคืนและมาทำงานตอนกลางวัน แล้วง่วงในขณะทำงานเนี่ยค่ะกำลังเรียนหนังสือนี่คือทำงานนะคะ <laughs> ง่วงไหมในขณะที่ง่วงอย่างนี้นี่รู้สึกขัดเคืองนะโทสะก็เกิด ความง่วงก็เกิด เห็นไหมคะ เราทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราง่วงด้วยแล้วก็มีความรู้สึกรำคาญใจยังไม่อยากหลับอ่ะยังไม่อยากหลับอย่าทำงานให้มันเสร็จๆอย่างเงี้ยนะมันก็เกิดมาสลับกันตรงนั้นทั้งรำคาญ ง่วงอะไรนักหนาเนี่ยอะไรเงี้ยนะแล้วก็อยากจะทำงานให้เสร็จ นะโทสะก็เกิดถีทุกะก็เกิดอย่างเงี้ยค่ะนะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะไอ้นั้น อันนี้ถูกชวน นะไอ้ที่บอกเป็นอสังขาริกเนี่ยถีนมิทะไม่มี ไอ้ตัวเนี้ย ถูกชวนด้วย อากาศ ถูกชวนด้วยอย่างอื่นเหตุปัจจัยอย่างอื่นถีทุกะสองเนี่ยนะ อาหารหิวมากๆก็ง่วงนะคะหิวมากๆไม่พอใจนะ โมโหหิวโมโหหิวง่วงได้เหมือนกันนะหิวมากเข้ามาเข้าง่วง <laughs> อันนี้พูดถึงโทสะเกิด <laughs> ต่อไปค่ะ ไอตัวถีนามิทะนี่ถีนามิทะถีทุกะสอง ถีทุกะสองนี่ อยู่ในเนี่ยค่ะ โลภะ ดวงที่สอง กับดวงที่สี่ ดวงที่หก กับดวงที่แปด ดูนะ เรียงมาอย่างนี้เลยนะ โลภะ ดวงที่2กับดวงที่4ดวงที่6กับดวงที่8โทสะดวงที่2ถ้าว่าโดยดวงนะถ้านับเป็นดวงแต่ถ้าเรามองอย่างนี้มีทีทุกะมีทีทุกะ ทีทุกะ สองดวงนี้คือถีนะ กับมิทธะ จำได้ไหมคะ ถีนะกับมิทธะเนี่ยเขาจะไปประกอบในอกุศลใช่ไหมคะ อกุศล อกุศล จิตทั้ง5ดวงนี้เป็นสสังขาริก จริงไหมสสังขาสสัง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  ชื่อเอามาผสมกันค่ะอกุศลส สังขาริกจิต มีจำนวนเท่าไหร่ฮะ5นี่เลยชื่อเขา ถีนมิทธะประกอบได้ในอกุศลสสังขาริกจิต5ดวงก็คือตรงนี้ค่ะ มีถีนมิทธะหมดเลย แม้ความโลภเกิดขึ้น ก็ยังมีถีนมิทธะ อยากนอนอยากไหมฮะอยากฉัน อยากนอน ง่วงแล้วอ่ะฉันอยากนอนถีนมิทธะมากับฉันแล้วนะทิฏฐิ ถีนมิทธะมากับทิฏฐิเพราะว่าอยากนอน ฉันอยากนอน ง่วง ทีทุกะมา <laughs> ทันไหมคะตรงนี้นะต่อไปวิจิกิจฉา นี่เลยวิจิกิจฉามานี่เลยค่ะ วิจิ มาอยู่แค่ดวงเดียววิจิกิจฉาสัมปยุตตจิต ตรงนี้ไม่มีแล้ว ในสี่นี้เป็นโมจตุกะสี่นะคะอย่าลืมว่าเราพูดโมจตุกะกลุ่มแรกเลยนะคะ มีอยู่ทุกดวงเพราะนั้น ในสี่เนี้ยอุทธัจจะเขาจะมีกำลังนะ ทันไหมคะ เนี่ยค่ะนะพูดถึงโมหะสองดวงนี้โมหะสองดวงนี้มีวิจิกิจฉาเกิดร่วมด้วยวิจิกิจฉาตัวนี้นะ วิจิกิจฉาตัวนี้นะคะเกิดร่วมด้วยแล้วก็ถ้าดวงนี้ มีอุทธัจจะมีกำลังเพราะว่าเขาอยู่ในโมจตุกะสี่อยู่แล้ว นี่ในโมจตุกะสี่ เพิ่มวิจิกิจฉามา ทุกครั้งที่มีความสงสัยตอนนั้นไม่รู้สึกตัว นะคะทุกครั้งที่ฟุ้งซ่านตอนนั้นไม่รู้สึกตัวโมหะเกิดขึ้นตลอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นอกจากมีอกุศลเจตสิก14นี้แล้วก็ยังมีอัญญะที่เข้าร่วมด้วยอีกนะคะเพราะว่าอัญญะแปลว่าอื่นใช่ไหมคะอื่นจาก จิตที่ตัวเองเข้าประกอบอยู่สมมติว่าตัวเองเข้าประกอบในมหากุศลตัวเองก็อื่นมาที่อกุศลได้ตัวเองอื่นอยู่ในอกุศลคือมาอยู่ในอกุศลได้ตัวเองก็ไปอยู่ที่อื่นได้ด้วย อัญญะนะแต่จะเข้าเท่าไหร่ อย่างนี้นะ